ดวงของชาวราศีกรกฎนะคะ กรกฎคือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะ ถึง ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ เป็นโหราศาสตร์สากลนะ ก็ช่วงต้นเดือนนี้ราศีกรกฎ อืม จะมีความรู้สึกหงุดหงิดใจในตัวเองนิดนึงนะคะ เพราะว่าอังคารที่เป็นไฟเนี่ยอยู่ในตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม เรามีความกังวลว่าเราอาจจะอยากจะทำอะไรอะ ตั้งใจจะทำอะไร แต่ว่า มันอาจจะยังไม่ได้อย่างใจนะ แล้วมันทำมุมไม่ดีกับดาวพุธด้วยนะคะ ที่อยู่ในเรือนการงาน เพราะฉะนั้นระวังความขัดใจ การงานมีปัญหา ต้องพูดซ้ำหรือบางทีรีบร้อนในการทำงาน ติดต่อประสานงานจนเกินไปแล้ว มันมีความติดขัดนะคะ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนธาตุไฟนะ ให้ระวังเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายอะไรที่มีเข้ามา แต่ว่าจะเป็นลักษณะ เอ่อ อาจจะได้ ได้เงินก็ได้นะ ได้เงินจากการทำงาน แต่ว่าเงินมันหมดเร็วจังเลยนะคะ ในส่วนของต้นเดือนนะ เงินได้มาแล้วก็หมดเร็วอะไรเงี้ย หรือว่าต้องใช้เงินในการต่อยอดการทำงาน พฤหัสแล้วก็ดาวจันทร์เนี่ย ในช่วงต้นเดือนยังอยู่ในเรือนที่ สิบสอง ช่วงต้นเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างอ่อนไหวกับตัวเองมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเนี่ยวันนี้มันวันที่เก้าแล้วเนาะ มันก็อาจจะผ่านมาแล้วในระดับหนึ่งนะคะ ก็ขอให้พยายาม นิ่งกับอารมณ์ความรู้สึกความคิดของตัวเองหน่อยละกัน เพราะพฤหัสยังอยู่ในเรือนที่ สิบสอง ก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วได้เต็มที่อย่างใจ แต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยทำมุมดีนะคะ กับเรือนการเงิน การที่เราคนราศีกรกฎเนี่ยช่วงนี้ถ้าหากว่าเราทำค่าในหน้านะ ไม่ได้ออกสื่อออกกล้อง เราทำในลักษณะแบบว่าเป็นเบื้องหลัง เป็นงานลับๆ หรือว่าเป็น เอ่อ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยจะดีนะคะ ยิ่งถ้าเป็นในส่วนของออนไลน์ ไม่ได้ออกสื่อ ไม่ได้ออกกล้องอะไรเงี้ยก็ดีนะ แต่ว่าการทำงานของคุณเนี่ยในแต่ละวันน่ะมันอาจจะต้องใช้ energy ใช้พลังนะคะ ในการทำ ช่วงนี้ตัวคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับเครียดหรือมีความทุกข์ใจกระวนกระวายใจอะไรบางอย่าง อาจจะรู้สึกนึกคิดถึงเรื่องจิตวิญญาณความรู้สึกว่าแนวทางที่เราทำมาเนี่ยมันดีมันถูกต้องหรือยังนะ ในการทำงานในการสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ในช่วงต้นเดือนจะรู้สึกอย่างนั้น แต่พอ พอสักประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าเออฉันน่าจะมาถูกทางแล้วล่ะ แล้วก็ ช่วงประมาณสักกลางเดือนจนไปถึงปลายเดือนนะคะ ให้ระวังความหัวร้อนของตัวเอง มันจะอาจจะมีงานรีบงานด่วนงานเร่งนะ ที่รู้สึกว่าต้องรีบทำงานมันวุ่นกลัวทำไม่ทันเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ คราวนี้ข่าวดีนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ก็ ประมาณสักช่วงกลางเดือนเนี่ย จะมี Solar Eclipse นะคะ ในเรือนของธาตุดินแล้วก็ธาตุไฟนะคะ ก็ธาตุดินเนี่ยตัวคุณเป็นน้ำนะ ตัวคุณเป็นน้ำ มันอยู่ในธาตุดิน มันจะมีการเกี่ยวข้องกับกลุ่มเพื่อนฝูงวงใกล้ๆ หรือการเรียนอะไรที่เพิ่มเติม ถ้าคุณอยากจะเรียนหรือสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรที่อยากจะทำให้ตัวเองมันมีความมั่นคงมากขึ้นก็มีโอกาส การเดินทางใกล้ๆไปพบปะ เจอกับกลุ่มพี่น้องอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ ถ้าในช่วงสักประมาณกลางกลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงยาวไปเลยนะ ถ้าคุณรู้สึกนึกคิดไม่เข้าใจตัวเอง คุณอยากจะรู้แนวทางการปฏิบัติ ขอให้ไปตั้งจิตอธิษฐานนะ ด้วยบุญเก่าด้วยความสำเร็จที่คุณมี หรือว่าด้วยจิตวิญญาณ soul connection ที่คุณเกิดขึ้นจากตัวเองเนี่ย ขอให้คุณค้นพบหนทางที่จะสามารถทำให้ตัวคุณเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีได้ เนื่องจากมันเป็นโซล่า เออ มันเป็น lunar eclipse นะคะ ในเดือนที่ สิบสอง ก็ยังถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะ ขอให้พบช่องทางที่พาความสุขความเจริญมาให้ตัวเองค่ะ